บางแน่นี่เพิ่นตั้งแต่หญ้าบ่ได้เกี่ยวออกเดี๋ยวมันหกปัจจุบันมันมียุงแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้อง กำลังสิเดินทางกลับถ้าแม่บิดบกหุ่งให้ก่อนแล้วอะ
เอาบากตัวมันเป็นแซงกันนี่เลยเนาะมันจังบ่ฮัก
หึ
เอาตัวนี้
เอารู้แล้วหมักได้ก็ได้
มันจองหน่วยได้ตัวนี้ค่ะ จองหน่วยเอาหมากเออนี่
อืมหน่วยใหญ่เลยบ่รู้เอ้ย
<laughs> สบายดีพี่น้อง
ก่อนกลับบิดบกหุ่งมาลองเบิ่งตำเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
เพิ่งได้ตัวผู้
บางต้นน่ะกรอบกรอบไม่เห็นใบมันแล้วก็สะอ่อน ผู้จะอย่าฮักฮักบ่ฮักถิ่มบ่
ของเป็นตะเวนในบ้านนะห้วย
มันกีบ
มีแต่ผู้มาขอ พอดีหมดครบหนึ่ง
อืมแล้วเช้าก็เลี้ยงงัว งามอยู่เนาะแถวเทิงนี่เนาะ แถวเทิงน่ะบ่
งามแต่แถวเทิงนี่แหละแถวลุ่มผัดบกปันได นั่นแต่มันหง
เออทางเขาแล้วนะ
หมุนเอาสร้างเขา
บัดมันเกิดซื่อๆเพราะจะลืมเอาเพาะพันธุ์เอาเมื่อให้เฮาเด้อบัดเจ้ามา มาเอาประคำนะ
เอายัง
พอเราสิเพาะพันธุ์ให้ แม่ผักอีตู้นะแม่
เจ็บเอาแม่
ได้
เออผักอีตู้นั่นอยู่พุ่นน่ะมันอึด ปลูกอยู่แต่ว่าเก็บแกงตลอด
เดี๋ยวบ่ได้
ที่เอาเบี้ยมันนี้
บ่เอาเอาเบี้ยมันก็ได้เอาเบี้ยมันก็ได้
เอามันมันเคียนที่มันสวดเราเลย
โอ้ย เป็นอย่างครับลูก
เอาหุงก็เอาเมื่อไว้ตำให้สร้างกิน จิรอก็ได้หลายเติบ ประมาณร้อย ห้าสิบหกสิบนี่แหละจิรอก็ได้
ยามใดว่างๆพาเด็กน้อยน่ะมาคนสองคน
ได้แบบพุ่งนะเอาเอา บงตะโพนเด้อหมากนี่นะบ่คือหมูดอก
ใช่ อืม ตำแสะอยู่จังเนาะกรอบอยู่จัง บางหมากมันบ่อยากกรอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นแล้วบ่เฮ้อ ไอ้สินอนบ้านใหม่หรือมาหันสิเมื่อบ่
เมื่อบ่
เมื่อหรือมาหันสินอนนาบ่
นอนอยู่นำแม่ใหญ่บ่ นอนอยู่นำแม่ใหญ่บ่ ฮะอยู่นำแม่ใหญ่บ้านใหม่เนาะ บ่เมื่อกับยาเนาะ
นี่บ่
เนาะ
เมื่อบ่ อืม อือ อือ มันแบบว่ามันเป็นเบี้ยหลายเลยเป็นป่าเลยนะพี่น้องมันบ่ได้น้อยๆ
เอาไปให้สู่เป็นป่า
กดเอาเลย
ก็คือบ่เด็ดอันอันนี้เอา
แม่เขาก็จะได้จะกวนไปถึง อยู่ผู้เดียวมัน เอาอันทงยางแล้วมาใส่อะ
อืมเฮาสิเด็ดเอาก่อนค่ะ เป็นป่าอยู่
เอ็ดเอาเลยแหละ
มันมีไปเบิด แกงนั่นแกงนี่แกงใส่ไก่ ตู่ หญ้าที่หลายแท้
ยุงลายได้ลอยเอ้ย ยุงหินลาย
นี่จักสิเด็ดไปใส่ใส่ใส่หยังเนาะ นึกว่าปลูกน้ำได้แม่กลให้ พอแล้วแม่พอแล้ว
เอาต้องอย่างมาใส่เอา
งามไปแต่ผมเป็นป่าอยู่ พอได้กิน
มันหกกะลีอันนี้นะพวก มันหก มันบ่เด็ดมันหันแล้วมันจังว่ามันบ่ แตกบ่เอ้ย
มันเรื่องกิกสีกอยู่วะ น่ะเบี้ยนี่นะ เอาเอาในก็แม่เบี้ยบักอันนี้นะ เบี้ยบักเขียบนี่นะ คือวันลายอยู่
เอาละบ่ เอาถุงยางมาใส่เอาอย่างว่าเอา
ไม่ใช่พอดึกดึกลงมานะ แล้วมาเอาใส่ถุงยางดูนี่เขาจะเอาเบี้ยบักเขียบ
เด้เบี้ยบักเขียบนี่ลายได้คันสิเอานะคือคือสิยาอยู่เพิ่น หาสิกลให้
อืมเอา ได้ใส่น้ำกันนั่นแหละ เอาว่าแม่นบักเขียบนั่งนี่เนาะ
เอาเขียบพายก็เอาลูกไม่แต่เบี้ยมันได้เอง
ตั้งอย่าง
ได้ถุงยางนี่
โอ้ตายมันก็จักอันนี้
เอาเลยนะ
บ่เลย
มาปลูก
กด
ไปตากแดดลูกออกก่อน
เขาโฮมแล้วเขาโฮม
เอาผมไว้
ไปหาละเช้าแล้ว
เอาไหมขาได้เร็วไป
เดี๋ยว
ไปไป
จักความคือหยังนี่
จักว่ายุ่งลายบ่
หูจักกันแล้วเพื่อเพิ่นตื่น
พี่พี่มาเถอะ
นี่
ใหม่เพิ่นหูจักอยู่
อืม เดี๋ยวพี่ต้นหนึ่ง
นี่นี่
พอ
คือกกนี่เลย ไม่ใช่เบียร์เละไป อึดเนี่ยเบียร์แบบเขีย
เนาะ ตกหล่นเลย
เอาเมื่อใส่
กินแล้วถิ่มลง
เอาลูกเอาลูก
ถอด ถอดเอา มันบ่ติด
โอ้
เรียกเขียบ จะปลูกเบิ่งซะมันติด
ติดเลยมาเขียบคัดปลูกพอยามยามฝนตกลิ้น
เอาเอาไลฟ์ไปกินนะ
พอแล้ว <laughs>
อยู่ทางเมื่อเพิ่นเด้ คุยน้ำน้องตัวนั้นก็บ่ธรรมดา
อืมพอ พอแล้ว เออบ่อื้อเจ้าก็หาก็เห็นสามสี่หน่วยเนาะ
ผู้จักยันยุงบ่ฮัม
อื้อ
มันจะอยู่นอนไม่ได้
เออเพิ่นไปอยู่รถบ่ได้บ่
ใช่
<laughs> อยู่บ่ได้บ่รถนะ สบายดีปะลุงก่อนสิสิอยู่ให้ดอก
ถูกกันแล้ว
เออ <laughs> อือ เออเด้ โอ้โหพ่อใหญ่งัดเขา
เอาเบิดระบ่ยังสายสามสายยังอันนี้
บ่บ่ได้มาดอก
ตั้งสายตั้งกองตั้งแก่ง เอาตั้งกองตั้งแก่ง
ใช้ลูก ไปบอกแม่ใหญ่เลยไหม
หมวกบักฮัมเด้จ้ะ
เออใส่หมวกน้ำเด้อ
หมวกเด้ หมวกเด้ บอก
อ้อถวยหมวกโต๊ะ
ได้หมวกนะ ทิมแล้วบ่ บอก
หมวกได้เลยนั่นแหละเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาให้
อยู่เพื่อนบอก เพื่อนบอกเพื่อนอยู่อยู่ในแม่ยายเนาะ
เมื่ออยู่นำแม่ใหญ่บ่
อยู่ในแม่ยายเนาะ ฮะ
อยู่อยู่บ่
อยู่บ่ อยู่ในแม่ยายเนาะ
อุ้มแจ้งอยู่บ่
บ่เมื่อกะยา บ่เมื่อกะยา แต่มันตื่นนอนบ่ไห บ่เมื่อกะยาเนาะ
ตอนอิ่ม
ใช่
กลับมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วพะลุงเอ้ย
กิ้งใส่กิ้งไว้
ฮอบเลื่อนฮอดซ่านแล้วบาดนี้ดีดี
อายุริมาเล่นน้ำอีกแล้วมื้อนี้
มารถนอกบ้าน
แม่ก็มาฮอด หืมเพิ่นอยากได้หยัง อ่ะเอารถมาลองลูก แม่ผู้อายุริมาถาอะไรผู้
ฮะอันยังลูก
เล่นน้ำกันลูกเล่นน้ำกัน
อ่ะมือลื่นมือลื่นอ่ะประควัดอ่ะประควัด ยกยกยก อืมยกดิน อ่ะกิน ขวัดดูค่ะ อ่ะ
ใส่กระถางไว้ละช่างเอ้ย
เอาไปเลย
หนึ่งข้าวสุกยังเงินขัว จิรอ
โอ้เขาต้องคนเลยด้วยเขาเมื่อว่าสิคนที่เรามากินอยู่แล้วอยู่อ่ะ
ไปจิรอมา
ใช้แม่ประคนไหมคะบุมี่ เราสิประตูหอด
น่ะ
คนคนคนขุด
ให้ใส่ใจใส่แบบคุณนะ
ใช้ฉากแบตเนยก็มีอยู่อยู่ในบ่ไปเอาหลังตู้นะ
จะมาใส่ห่วงกันมันตายเนี่ย งานงาน
หลังตู้พูนเอ้ย
ดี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 
เครื่องของมันนะ มันมาน้ำเครื่องนะ
เออหน่อยค่ะมันเบอร์
เออเพิ่นเล่นกับหมู่เพิ่น
ม่วนบ่มาหามาแต่ไสฮะ
<laughs> โอ้ยผู้นี้ก็หัวมนเนาะเพิ่นน่ะก็หัวงาม แพ้แพงน้องดูแพงน้องดูหอมแก้มน้องดู
ได้เลยน้องไม่เย็น
เอาหมูดู
กินโทษครับ
นอนบ่จักนี่
ฮะ
นอนทางกระตื่นบ่นี่
ทางโค้งพอดาวบ่ทางสากให้บ่
จักแล้วจะไฟจะถาก
เออเขาได้ที่ไปฉากเบสด้วยเบสเขาขี่มันเต้น
<laughs>
อยากได้ไปกับคุณเมีย
ยูริ ใช้แขวนะ
ยิงมาดูแขวนะ
ใช้แขวห้ามเด้
ยิงมาดู
ได้หลายเหล่มแล้ว
เต้นปากแบบว่า
เออ
นั่งรีบลูกนั่งลง เบิ่งแขวนะเต็มปากเลย
ใช้ยิ้มดูยิ้มอยู่
ยิงมึงดูแขวนะ
ตะกี้แม่เพิ่นว่าอิหยังเนาะฮัดให้มันแป้งฟันบัดเฮ็ดเฮาแป้งบัดเนี้ยมันก็จะแป้งเองมัน
อืมนี่แต่แป้งอยู่กับบ่บ่บ่ดุ
อืม มันจับมาแป้งเองมันเฮาอาบน้ำยามมื้อแลงเฮาแป้งมันก็เอามาแป้งยามมื้อเช้าเฮาแป้งมันก็แป้ง
อื
แป้งเช้าแป้งแลง
ม นี่แหละได้
อืมเอาผ้ามันก็แป้ง
เออ
ถูแขวติ
อืม
ไปได้ห้ามอายุริน่ะทูแขวให้ได้ห้ามเว้ย
มันก็แป้งเองมัน
อืมพูดพูด
คนเฒ่าเฮ้ย
ตะกี้นั่นย่าเจ้าคือบ่ฮัดมันคือบ่ฮัดโอ้ยบอกว่าให้มันก็แก้ขึ้นแก้ขึ้นมันบ่อยากกิน บัดแล้วรถมันเฮ็ดเองมัน
อืม
เออเออเออเขาตาเขาทุเขาตาเขาลูกอย่าลูก
สี่โมงห้าโมงได้เนาะ
ถึงว่า
อย่าเข็ดแห้งลูกค่อยค่อยค่อย ค่อยมันเขาตาน้องเด้อ
หาโมงแล้ว
มึงหลายจะยังแห้งลูกหลายจะยังแห้งถือตา
ตาน้องเด้อ
แพงน้องแพงน้องนะน้องน้อยกลัวนะนี่นี่น้องนะ
เห็ดน้องนะลูกเด้อ
แน่มึง
โอ้ หมอนี่ได้แค้นช่อยพระช่อยหยังเด้
ต่อยวันเกิด
ลวง
เออ
ซื้อให้ ซื้อให้บางอันนี้ไป บุญแหละเขามาขายเขาผ่าวันเกิด
อืม
แล้วซื้อหายบ่
ซื้อให้บ่
อืม
ให้ไป
ให้มันใหญ่บ้าอยู่บ่เมื่อน่ะบ่หา
ให้เมื่อหาไม่ใหญ่
ให้อุ้มให้บายอยู่
หายบายอยู่แหละ
มันก็บ่อืม
มันหายบายอยู่มันกะอันนั้นเลย
อืม
บอกมาหน่อยบ่
อืมเมื่อหามันใหญ่ขึ้น คันมัน คือคันในบ้ายแล้วกัน
อืมอยู่นำ ก็ก็ให้บายให้หยังอยู่เด้
มาห้ามให้บ้านบ่อยู่นำใด
บ่
มันเมื่อหาหยามันไป
เมื่ออยู่บ่หามันใหญ่พุ่นกะ
เมื่อหาไม่ใหญ่พอใหญ่
มันใหญ่สถิติเนาะ
อืม
พอเพิ่นใหญ่เพิ่นจุงสูงจ่อยๆ
อืม
ซ้ำกันแล้วก็สูงแล้วอ้วน
ไป
ไม่ใหญ่แบบอันนี้
ตัวอันขี่
แล้วอ้วนแล้วมันคือเตี้ยได้ปะ
บ่
อืม
ลักขี่รถไปนำกันเถอะดอกคือว่าสิเตี้ย
โอ้ยเราสูงอยู่ได้เราอ้วนอยู่ได้
อืมขี่กัน
เราอ้วนเราเตี้ยเราอ้วนแล้วคือเราเตี้ยแท้เราสูงอยู่
อืม
หมอเขาอีหยังก่อนนะหมอเขามา
อืม พวกมันจะบ่
ไก่นะความ
เออขวบหมด
ห้อย อันนั้นไว้
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวหอยไว้
คือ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 